สนับสนุนโดย All Online ห้างใกล้บ้านสะดวกครบจบที่เดียว
ทางการญี่ปุ่นเนี่ยสะท้อนถึงความจำเป็นต้องเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมนะครับเนื่องจากว่าต้องมาดูแลความมั่นคงเพราะว่าในภูมิภาคเองเนี่ยญี่ปุ่นมองว่ามีความอ่อนไหวที่เกิดขึ้นจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นจีนนะครับแล้วก็เกาหลีเหนือด้วยนั่นเองครับ นายโคอิจิ ฮากิอุดะ หัวหน้าฝ่ายนโยบายของพรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่า แอล ดี พี รัฐบาลญี่ปุ่นและอดีตรัฐมนตรีอุตสาหกรรมได้กล่าวในระหว่างเยือนไต้หวันนะครับว่าญี่ปุ่นจำเป็นต้องเพิ่มงบประมาณทางการทหารในการเผชิญกับภัยคุกคามทางทหารอันเป็นความจริงที่น่ากลัวทั้งจากจีนแล้วก็เกาหลีเหนือแม้ญี่ปุ่นเองไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการกับไต้หวันแต่ญี่ปุ่นกับไต้หวันเองก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดอย่างไม่เป็นทางการระหว่างกันนะครับ
我が国は戦後一貫して平和国家としての道を歩んでまいりました。
อีกทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันเองต่างร่วมวิตกเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับจีนเพราะว่าจีนเนี่ยได้เพิ่มกิจกรรมทางทหารใกล้กับญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันครับ
その歩みはこれからも決して変わる。
ฮากิอุดะบอกว่าตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นเดินบนเส้นทางสันติภาพมาโดยตลอดและเส้นทางนี้จะไม่เปลี่ยนแปลงในอนาคต ขณะที่ญี่ปุ่นเตรียมร่างงบประมาณปีหน้านายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะเคยประกาศไว้ว่า
中国はこのさんじゅうねんかんで
มีแผนเพิ่มงบประมาณกลาโหมเท่ากับร้อยละสองของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า
軍事費をよんじゅうばい。
จี ดี พี ภายใน ห้า ปีจากเดิมร้อยละหนึ่ง
明白な国際法違反であり、
แผนการเพิ่มงบประมาณทางทหารจะทำให้งบประมาณกลาโหมญี่ปุ่นนั้น
また力による一方
อยู่ที่
的な現状変更であり、
สิบเอ็ด ล้านล้านเยนนะครับหรือราว แปดหมื่น
まあ、この時しか
ห้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
できない特別な体験
คือแต่เดิมเนี่ยเป็นตัวเลขนี้คือคือจะขอเพิ่มมาเป็นตัวเลขนี้
や我が国の大自然の魅力を生かし。
จากปัจจุบันที่อยู่ที่ราว ห้าจุดสี่ ล้านล้านเยนครับส่งผลให้งบประมาณกลาโหมของญี่ปุ่นเนี่ยมากเป็นอันดับสามของโลกนะครับรองลงมาจากสหรัฐแล้วก็จีนในระดับปัจจุบันนี้ ทางนี้จีนได้เพิ่มงบประมาณทางทหารจำนวนมหาศาลนะครับเช่นเดียวกับเกาหลีเหนือที่ได้ทดลองขีปนาวุธอย่างต่อเนื่องนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ญี่ปุ่นเองก็ต้องเพิ่มงบประมาณกลาโหมตามไปด้วย
每一套简单的动作都要经过成百上千次的训练，
ก่อนหน้านี้จีนซ้อมรบครั้งใหญ่ใกล้กับเกาะไต้หวันเมื่อเดือนสิงหาคมเพื่อตอบโต้ที่นางแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐในขณะนั้นเยือนกรุงไทเป
直到形成条件反射和肌肉记忆，实现人电机的高度融合，才能保证接触电动机的安全高效。
นอกจากนี้จีนยังได้ยิงขีปนาวุธห้าลูกตกในทะเลใกล้กับโอกินาวาในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นที่ตั้งของฐานทัพใหญ่ในสหรัฐรวมไปถึงที่โอกินาวาแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากไต้หวันทำให้สหรัฐนั้นสามารถส่งกำลังสนับสนุนได้อย่างรวดเร็วหากว่าจีนนั้นโจมตีไต้หวันครับ คราวนี้มาดูประเด็นของรัฐมนตรีต่างประเทศออสเตรเลียนะครับที่เยือนชาติแปซิฟิกเพื่อกระชับความสัมพันธ์กันบ้าง อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับนางเพนนีหว่องรัฐมนตรีต่างประเทศของออสเตรเลียจะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนักการเมืองสองพรรคในออสเตรเลียที่มีกำหนดเดินทางเยือนวานูอาตูสหพันธรัฐไมโครนีเซียและปาเลาเพื่อพยายามจะส่งเสริมความสัมพันธ์ในภูมิภาคครับ โดยคณะผู้แทนออสเตรเลียประกอบไปด้วยเพนนีหว่องรัฐมนตรีต่างประเทศแพทคอนรอยรัฐมนตรีอาวุโสและนักการเมืองทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านของออสเตรเลียครับ ทั้งนี้ออสเตรเลียกำลังเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์กับประเทศในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกท่ามกลางการขยายอิทธิพลของจีน หลังจีนได้ทำข้อตกลงความมั่นคงกับหมู่เกาะโซโลมอนเมื่อเดือนเมษายน โดยการหารือจะครอบคลุมเรื่องการพัฒนาด้านต่างๆ ภัยคุกคามจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง และความมั่นคงในภูมิภาค และในระหว่างที่คณะผู้แทนออสเตรเลียเยือนวานูอาตู จะมีพิธีมอบท่าเรือแห่งใหม่ พร้อมด้วยเรือตำรวจ อันเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือจากออสเตรเลียเพื่อความมั่นคงในภูมิภาคครับ สำหรับการเยือนครั้งนี้นะครับนับเป็นการเดินทางไปยังประเทศหมู่เกาะแปซิฟิกครั้งแรกของนักการเมืองออสเตรเลียตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้า
より日豪外務防衛よん大臣による共同記者発表を執り行います。林。
ครับ
Conversations today have proceeded.
มาดูการเมืองของเปรูกันหน่อยนะครับ ประธานาธิบดีดีน่าโบลูอาเตได้ประกาศรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นมาบริหารประเทศ รวมทั้งตั้งนายเปโตร อันกูโร อดีตอัยการเป็นนายกรัฐมนตรีครับท่ามกลางการประท้วงเรียกร้องนะครับให้ปล่อยตัวอดีตประธานาธิบดีเปโตร คาสตินโย แล้วก็ให้ยุบสภาผู้แทนราษฎรจัดการเลือกตั้งใหม่ หลังการถอดถอนหรือว่า impeachment นายคาสตินโยออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาครับทำให้การขึ้นดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศเปรูครั้งนี้ มีขึ้นท่ามกลางความวุ่นวายครับ คือการเมืองนั้นตกอยู่ในความตึงเครียด แล้วก็วุ่นวายเป็นอย่างมาก ประธานาธิบดีเปรูกล่าวในการสาบานตนโดยระบุว่าเข้ามารับตำแหน่งด้วยความตระหนักรู้ในหน้าที่ความรับผิดชอบ และได้เตรียมจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติที่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เขาให้สัญญานะครับว่าจะต่อสู้กับการทุจริตคอร์รัปชันพร้อมกับประณามความพยายามในการยุบสภาของอดีตนายกรัฐมนตรีด้วย สำหรับนางโบลูอาเตนับเป็นสตรีคนแรกที่ได้ขึ้นเป็นผู้นำประเทศเปรู และเป็นประธานาธิบดีคนที่ หก ในรอบ สี่ ปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ส่วนคาสตินโยถูกสภาลงมติอย่างท่วมท้นนะครับในการถอดถอนออกจากตำแหน่ง แล้วก็ได้ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นคุมตัวไปไว้แล้วครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ